อย
น้อยครับ ออกไปเป็นป่ะ เอ็งไม่ได้ออกว่า
ออกเป็นหรือไม่เป็น
ผมไม่รู้ผมไม่ได้บอก อ่ะแล้วเป็นน้อยครับ ไม่เป็น
ไม่เป็น โหไป ฮะ วิ่งเอา เล่นซ่อนแอบหรือวิ่งไล่จับเนี่ย ครับผม วิ่ง ไม่เนียนด้วยตรงเนี้ย
เฮ้ยเราไปแอบกันแล้วนะครับปะ
เฮ้ยไปแอบสนามเด็กเล่นด้วย ไปสนามเด็กเล่นทุกคน
ไปเข้าไปกันเลย
วินนำทางหน่อย
ไปครับไป
เอาเป็นตากล้องเลย เออซ่อนแอบสุดโหด
ปิดด้วยปิดด้วย เออปิดไว้
แต่มันไม่มีทางออกเลยด้วยออกยากด้วย
จะได้ปิดแล้วก็เฮ้ยเอาไว้
นั่ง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  เราต้องเบาๆนะ ตอนนี้นะผมแอบในสนามเด็กเล่นนะ
ใช่ครับ เหนื่อยบอกเลยโคตรเหนื่อย
นี่แค่เพิ่งเริ่มนะเนี่ย
ใช่
นะ เดี๋ยวเราไปดูตอนมันมาก่อนนะครับผม มาว่ะวิ่งมา ไปเร็วไปเร็ว มันเข้ามาว่ะ เมื่อกี้ผมเห็นมันเหมือนมา ผมแอบตรงนี้น่าจะเนียนอยู่นะ
ไปหาไวต้าแล้วทุกคน เฮ้ยผมเจอแล้วทุกคนผมเจอแล้วผมเจอ
ครับตอนนี้ผมแอบอยู่ตรงนี้นะ กับกวินเว้ย ตรงนี้คือผมไม่รู้ว่ามันจะรู้ไหมเพราะว่ามันกระจกรอบด้านเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะ ตรงนู้น
ต้องไปตั้น ต้องไปตั้น ต้องกวินต้องกวิน เจอแล้วทุกคน
เป็นไงเป็นไง
เจอแล้วทุกคน
เป็นไงเป็นไง เกมแรกก็เอาแล้ว
ที่จริงผมไม่เห็นนะ
ตอนนี้เราผมเป็นคนหาแล้ว50 วิ 50 วิ 50 วิ ผมจะนับตรงนี้เลย50 วินะครับ48 49 50ครบแล้ว มา เริ่มแล้ว ง่ายด้วยหาง่ายด้วยเรียกซ่อนแอบมัน
เรื่องนี้มันดี
หาไม่เจอ ผมก็หา ไม่เจอว่ะกวินเป็นนะไป 50 นะไป
มันหู 50เขาเลยนับเลย
ไป
ไปทุกคนไป
เอ้ยเขารู้ที่ใหม่เว้ยน็อต หลังห้องพยาบาลโคตรเนียนอะ ไปหลังห้องพยาบาลกัน
พยาบาลไหนวะ เขาแอบไปแล้วด้วยมันไม่ค่อยเนียนเลย
เออไม่เป็นไร ไป คือเราต้องค่อยๆไปเว้ย ไม่รู้อะตอนนี้มันหาแล้วมันยากเว้ย
มันยัง
เอ้า เฮ้ยถึง50ป่ะเนี่ย
โอ้คุยไม่พูดชื่อ คุยต้องพูดชื่อด้วย
ไอ้เมื่อกี้เขายังพูดไปโป้งกับวิน
เป็นใหม่
เอาใหม่เฮ้ยนี่มัน
50
50ป่ะวะมันไวจังวะ
เออไม่เป็นไรเริ่มใหม่ไปทุกคนทำใหม่
ไอ้น็อตทีนี้เราไปหอประชุมกันเว้ย
ไป
ไปหอประชุม
มีที่กูโคตรเนียนมันไม่มีใครรู้
<laughs> เอ้ยไปหลังเวทีเว้ยไอ้กวินแอบเห็น วิ่ง
เจอน้องนิว
มีเวลาแล้ว เฮ้ย หลังเวทีเออมาแล้วไอ้น็อต อุ้ย คุณยังมืดอ่ะ โอเคนี่ผมแอบแล้วนะน็อต
ดูแล้วผมถ่ายข้างนอก
เราจะให้น็อต โคตรน่ากลัวท่านผู้ชม
ที่นี่คนมาตรงนี้
โคตรน่ากลัวท่านผู้ชม เดี๋ยวผมต้องพูดเบาๆเลย
ไอ้เหี้ยมันหมาบอกไอ้สัส
ตาบอด
ไอ้หมา หมาตัวนี้มัน
เอ้ยคนตลกอ่ะไอ้ตอนนั้นอ่ะไอ้
ไอ้เดี๋ยว มาตั้งเป็น ตั้งหนึ่ง50
นับแล้วครับผม หอประชุมโคตรโคตรเดือดท่านผู้ชมวันนี้ ไป นับ หลังโรงเรียนว่ะ
ทุกคนไม่ตั้นไม่เห็นผม คนดู ไม่เห็นผม เอาวิ่งมาเจอ
เป็นไง วิ่งไหน ที่สุดท้ายแล้วเนี่ย
วิ่งมาเจอพอดี ครับ ถ้าผมเป็นนะ
ตอนนี้
มา
น็อตเป็น หอประชุม ไอ้กวินหอประชุม ไอ้กวินหอประชุม ไปหอประชุมกันครับทุกคน ผมจะวิ่งไปหอประชุมให้ไวที่สุด หลังเวทีกวินหลังเวที เข้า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  วิ่งดิ มันวิ่งไวเว้ย กวิน หลังเวที มาเร็ว เกมที่เหนื่อยมาก วินเร็วเร็ววิน หลังเวทีนะครับ ท่านผู้ชม เบาๆ มันรู้แน่เลยว่ะ นั่งลง เฮ้ย ผมเห็นเงา เดี๋ยวนะ ผมเห็นเงาว่ะ ข้างหลังผม ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ รู้แน่เลยว่ะ เพราะว่าผมมีที่แอบน้อยเว้ย ผมว่ามันรู้อ่ะ เดี๋ยวผมแอบดู มันรู้ปะวะเนี่ย หาดูดิ ไม่มี ไม่มี วินไปไหนวะ วินหายวะ วินอยู่นู่น ผมต้องชนะเกมเนี้ย ผมต้องชนะแน่นอน เพราะว่าที่แอบผมน่าจะเนียนอยู่ครับ โอเค ต้องเบาๆ เอ้ย วินอยู่ไหน วินอยู่ ของจริงโคตรมืดอะ ในกล้องดูสว่างนะ ของจริงโคตรมืดอะท่านผู้ชม วิน
ลงไปไหม
ไม่ลง ไม่ลง เราต้องชนะเว้ยเกมเนี้ย ชนะแน่นอน เหมือนจะไม่มานะเว้ย มีอะไรจะบอกนะเว้ย ตอนนี้เวลาหมดแล้วเว้ย เราชนะนะเว้ย ครับผม โคตรโหดเลย โคตรโหดครับ ชนะนะครับผม นะครับผม ไป เดี๋ยวเราจะไปหาไอ้น็อตกันนะผม ผมชนะนะครับผม